สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูนกนะคะ นกก็จะอยู่ ตามต้นไม้นะคะดูสิคะ นั่นนะคะนี่ค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยังไม่ออกไข่เลยค่ะ ค่ะแล้วค่ะมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นค่ะ มันก็จะโตขึ้นมีลูกวาวๆนะคะ นี้เราก็จะไป
เอาดิ
ก็วันนี้เราจะเก็บอะไรนะแกะหน่อไม้กันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเก็บหน่อไม้อยู่ตรง
เอา
นี่ค่ะหน่อไม้
หน่อไม้เอาใครจะเป็นคนหัก
หนู
นี่ไงเนี่ย
นู่นไง
หน่อเนี้ย
เนี่ย
ได้ไหมวัน โอ้ วางไว้ระวังโดนมีดไปหาอีกซิมีอีกไหม มาทางนี้วันมาทางนี้ มาทางนี้ ระวังมันคันมีอีกไหม
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby.
อ่ะให้อ้วนหักก็ได้อ่ะระวังมือนะอ่ะดึง ดึง
和你一起，我不再怀疑。
ไป เอาวางไว้กับเพื่อน
因为你就是我，我就是你。
ได้กี่หน่อ ได้กี่หน่อ ได้กี่หน่อชูซิได้กี่หน่อ ได้สาม เหรอ ยิ้มด้วย มาดูตอนนี้ นี่
和你一起，我不再怀疑。
เดินไป เดินไปมา ดูตอนนี้ ค่อยๆมาโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวระวังนะมา นี่ สองหน่อเร็ว
แม่ต้องให้จับมีดนะ
ไม่จับมีดหรอก
แม่
จับมีดทำไมล่ะเอา นั่นไงนั่นไงไปถอน นั่นไงหน่อเล็กๆนั่นไงขยับไป ขยับไปอีกเอาหักเนี่ยหัก ตรงนี้ ดึงแรงๆดึงแรงๆดึงมาอย่างเงี้ยอ่ะดึง
มันมด
หัก บิดออกได้ไหม ไหนมาดูชิ วางไว้เอาวางไว้ วางไว้นอนนี่นอนนี่เองนอนนึงอันนี้แม่เอาเอง อ่ะถือเอา ถืออันนี้ด้วย นี่ถือ ไป
มียาง
มียางเหรอ ไปเอาแค่นี้พอไปเก็บใบย่านางไป
แม่มันมียาง
ไป เดินตรงไปเรื่อยๆ โอ้ปูนันเอาหญ้าออกหมดแล้ว ไปนี่ไง นี่ไงรู้จักไหมใบย่านางอ่ะนี่นี่นี่ ใบย่านางอยู่ตรงนี้
ผีต้นกล้วยเหรอ
ไม่ใช่ผีต้นกล้วย เอา ดึงใส่ ดึงใบมันใส่ เดินดีๆนะระวังตกนะ เดินมา เดินมาหลังบ้าน ตกแล้วนะมาเดี๋ยวค่อยไปหยิบเอามา เร็ว ไม่อันนั้นมันต้นมะเขียบนี่ ตัด เยอะๆตัดตรงนี้เลยเนี่ย ตัด อันใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ เอาวางตะกร้าก่อนตะกร้าวางไว้อ่ะตัดยอดมัน เอาตัด อย่าให้ตัดมือนะคะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ ตัดก้านใหญ่ๆนี่เลยเนี่ย ระวังมือระวังมือ ระวังมือตัดดีๆ ตัดได้ไหม ใส่ เอาตัดตรงนี้เลยนี่ตรงนี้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  ตัดใส่ไว้ เอาตัดเนี่ยตัดตรงนี้ ยอดมัน ตัด เอาทุกยอดเลยลูกตัด หยิบด้วยสิลูกจับไว้ เอาใส่เอาใส่ตัดหมดเลยเนี่ยผักอีตูนะไป <laughs> นู่นตรงนู้น ไป
ตรงนี้เหรอ
ตัดลงต่ำๆ เอาตัด เดี๋ยว ตัด ระวังโดนมือ ได้ยัง ได้ยัง เออ ตัดเอาเยอะๆ ตัดเร็ว
แดดร่มแล้วเหรอ
มันก็ร่มแล้วก็มีแดดอย่างนี้แหละ พอยัง ตัด พอยังคะ ยังไม่พอเหรอ ไป เก็บใส่ให้หมดนะ เก็บหมดยัง ยังไงยอดนึงอ่ะ
พอแล้ว พอแล้ว
ไปเก็บพริกทีนี้
พอแล้ว พอแล้ว
<laughs> พอแล้วอะไร
พอแล้ว
อย่าไปตัดไอ้นั่นมัน ดึงเอา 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 ยิ้มสิ บอกให้ดึงเอาไม่ดึง น่ะ เห็นไหม ดึงเอาง่ายกว่า ดึง เออ อย่างนั้นแหละ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ก็มันยังไม่พอ เอาอีกหน่อย
พอแล้ว พอแล้ว
อ่ะ พอ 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 ไป เอาเม็ดสุกๆหน่อย เอาเม็ดสีแดงๆหน่อย เม็ดสีแดงๆหน่อย
พอแล้ว
เออ เอาเม็ดสีแดงๆ เออ เอาสัก 4-5 เม็ด นับสิ
พอแล้ว พอแล้วค่ะแม่
มันเผ็ดนะน่ะ ชิม ชิมไหมเนี่ย อย่าไปเช็ดเสื้อมันแสบ โยนไปไหนอะตะกี้น่ะ เอาเม็ดสีแดงๆไปหน่อย อันนี้มันเน่า อย่าเอา ไปล้างมือนะ
นี่พอแล้ว
พอแล้วเหรอ เอา พอแล้ว อุ้ยมันมียุงนะเนี่ยวัน พูดด้วยค่ะว่าหนูทำอะไรอยู่คะพูดด้วย
เราพูด
หน้าบูดไม่มีคนดูนะคะหน้าบูด
หน้าบูด
หนูกำลังเด็ดผักอีตูค่ะ
บ่พูด
อุ้ยยุงยุง
บ่พูดจะอีหลา
ยุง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  ยุงมันจะกัด
วันนี้นะคะหนูจะมาเด็ดผักอีลา
ผักอีตู
ผักอีตูค่ะนะคะ
ไหน
มันกัดไหม
ไม่ มันไม่กัด มันกระดึบกระดึบไปเรื่อยแล้วนะ นอนอะไร นอนอะไร
นอนบักเขียด
นอนอะไรนะ
นอนบักเขียด
ลึกจนมันได้อย่างเงี้ย มันเล็กๆอย่างเงี้ย เออ หมุนออก
ได้แล้วเหรอ
ได้ยัง ยังมันอ่อนยัง จนกว่ามันจะนิ่มๆ อ้าว นิ่มๆ นิ่มยัง กินได้ไหม มันจะกินได้ไหม
ก็กินได้
ไม่ต้องไปต้มก่อน ระวังมันจะบาดมือนะคะ มันคมนะ
แกะตรงนี้มันต้อง
ค่ะ แกะตรงนั้นแหละ อ้าว
ไม่นิ่ม
มันไม่นิ่ม มันไม่นิ่มก็แกะอีก แกะไปเรื่อยๆ เออ แกะไปเรื่อยๆ แกะออก อ้าว พอแล้วแหละ พอแล้ว
นิ่ม
ไหน มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นหน่อไม้ไหม <laughs> ตั้งได้ไหม <laughs> เออ ทุบ หนูทุบแล้วใช่ไหมคะนี่ ทุบแล้วนะ
เดี๋ยวจะเลือก
เอาอันนี้ใส่ก่อน
เอานี้ใส่
อันนี้คือข้าวเบื่อ เทใส่ให้หมดโอ้มันเป็นน้ำเทใส่เอาตะไคร้เทใส่ เทดีๆนะคะ เทให้หมดเลยอ่ะพี่สวยเท บีบ อ่ะจับช่วยกันค่ะ ตำไปเรื่อย
เราก็จะทำหน่อไม้
ๆแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ตามปวดแขนไหม ยิ้มหน่อยค่ะไหนคนนี้ ไหนคนนี้ ไหนคนนี้ คนก่อนใช่ไหม ละเอียดหรือยัง อ่ะ อุ้ยน้ำมันข้นอยู่ก้นเนี่ย
โอ้ my god
แป๊บทำค่อยๆทำค่อยๆ อ่ะให้ของขวัญเทถ้างั้นอ่ะให้ของขวัญจับอ่ะค่อยๆเทอย่าให้หกนะ อ่ะ ไม่ต้องเขย่าพอพอพอ พี่สวยเป็นยังไง ละเอียด ยกถาดสีฟ้าๆไป อ้าวค่อยๆเทใส่
ไม่อยากก้น
ใส่วางเบาๆเดี๋ยวค่อยใส่อย่างอื่น อ้าวตัก ลง
ทำอะไร
จับไว้ให้แม่หน่อยทำแกงหน่อไม้หน่อย ค่ะอย่าตำแรงมันจะกระเด็นเข้าตาตำเบาๆ ตักใส่ จืบ ตักใส่
ไม่กินเพราะว่ามันเหม็น
เหม็นพริกอ่ะตักใส่ค่ะค่อยๆอ้วน ตักใส่ ไม่เผ็ดนะ เออ
แน่นอนแน่นอน
อ้าวใส่ลงไป เกลือนิดหน่อย คน หอมเอาใส่ลงไป ใส่สิคะเทลงไปเลย เทหมดยัง เป็นใส่เยอะๆแล้วรีบใส่ ใส่ใส่ โดด พูดสิลูกโดด
ลูกโดด
อ้าวใส่ลงไป ใส่ลูกโดดลงไป
อร่อยใช่ไหม
เอา ปิดไฟ
ปิดไฟ
ปิดไฟ แล้วก็เอาอันนี้มาโรย เอาอันนี้มาโรย เอามา จับมาใส่ให้หมดเลย จับมาใส่หมดเลย หยิบใส่สิลูก หยิบใส่สิ โอ้ย มีลูกโดดด้วย เอา หยิบใส่ให้หมด เอา ทีนี้ก็ ดูที่ดูที่ดู
เสร็จแล้วนะจ๊ะ
เข้มข้น เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ไปเอาถ้วยมา
ถ้วยนะจ๊ะ
จ้า อยากตักเลย เอาขยับมาอีก ลองจะดู อร่อยมาก เดี๋ยวแป๊บนึง ผักอีตู่หอมๆ เอาลูกโดดจ้ะ ลูกโดด เอา ตัก ตัก ตักใส่ให้ย่า เอาน้ำ เอาอะไรใส่เยอะๆ อย่าให้มันหกนะ ตัก อย่าสลัดอย่างนั้นสิลูก โอ้ย เทลง เอา ตัก น้ำใส่เยอะๆ เนื้อพอแล้วเนื้อ
อันนี้ให้หนูหน่อย หนูตักไม่เป็นน่ะ
ผัก ผัก ถ่ายอันนี้ค่ะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
เขามาถ่ายทุ่งนาค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะคะ เอาแกงหน่อไม้มาอยาก มาเฮ็ดให้พี่น้องอยากกินนำนะคะ จั่งใดก็ฝากติดตามเพจความสุขของกะทินำนะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ